ป้าเฉลียวสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
ป้าเฉลียวอายุเยอะแล้วเนาะอยู่เท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบสี่จ้ะ
หกสิบสี่โหเยอะเลยนะ
จ้ะ
ถามนิดนึงค่าเบาหวานที่เราเป็นเนี่ยสองร้อยยี่สิบอันนี้จริงไหม
จริงจ้ะ
อืมอ่ะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงโรคเบาหวาน ถามก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานอะไรคะ
ทำงานค้าขายค่ะ
อืม
ก็ไปตั้งร้านขายผัก ขายผลไม้จ้ะ
ทำงานหนักมากก็กินหนักมากเหมือนกัน
จ้ะ
ป้าเฉลียวชอบกินอะไรคะ
ก็ขนมมันหวานแหละก็ชอบกินจ้ะ
ทองหยิบทองหยอดชอบกินไหม
ชอบจ้ะ
ก็คือชอบชีวิตขาดขนมหวานไม่ได้
<laughs> จ้ะ
แล้วคือตอนนั้นมันมีอาการยังไงคะที่เราแบบเฮ้ยเราเป็นโรคเบาหวานแล้วเราต้องไปหาหมอ
ก็ไปตรวจแหละเดโมเขาว่าเป็นเบาหวานหมอเขาก็ต้องเอายาฉีด
ฉีดนี้ฉีดยังไงคะ
ตอนนี้ดิขณะนี้ตอนเช้าสี่สิบตอนเย็นยี่สิบหก
จ้ะก็ต้องฉีดค่าตามนี้ตลอด
จ้ะ อาจารย์เมื่อสองสามวันนี้ ก็ป้าสลับมาสี่สิบมันใช่สลับแต่มันลืม
จ้ะ
ก็เอาสี่สิบตอนเย็น
อ๋อแต่จริงๆตอนเย็นมันต้องยี่สิบหก
อาจารย์นกทั้งอ้วกทั้งทายแหละ มืดหน้าตาลายหมดแหละ
ระยะเวลานานแค่ไหนล่ะคะที่เราต้องฉีด
พอฉีดจนเราตายแหละหมอเขาว่า
คือต้องฉีดจนตายเลยอะคะ
ฉีดต้นตายแหละโทนะ โทนี่คือให้เขามาฉีดมาอะไรอยู่นั่นนะนะแต่เมื่อนี่ไปตรวจอะเหลือร้อยเจ็ดสิบ
อืมอืม อ๋อเหลือร้อยเจ็ดสิบแล้วเอ้าทำไมถึงลดลงมาได้อะคะ
จ้ะ กินไอ้ผลไม้โพชงอะไรนี่นะป้าเนียนแนะนำจ้ะเขากินหายเขาให้ป้าลองไปกินขวดนึง
เขาบอกว่าเขาเป็นเบาหวานเขาเป็นปวดตามข้อตามอะไรเงี้ยก็เลยแนะนำให้เขาว่าลองเอาไปกินดูก็เรากินเราก็เห็นว่าเราหายจากโรคภูมิแพ้มั่งจากเป็นโรคเกาต์มั่งเรากินแล้วเราก็หายก็เลยแนะนำเขา
กินโพชงแล้วมันดียังไงจ๊ะ
ก็กระสาปวดขาปวดแขนนะ
เมื่อก่อนนี้ปวดขนาดไหน
ก็ปวดแหละ พอปวดนี่มันนอนไม่ได้แหละ
แล้วพอเรากินโพชงหมอลดจำนวนยาลงไหมลดจำนวนยาฉีดลงไหม
เขาก็ลดนะ เขาก็ลดยาฉีดนะ
อืม จ้ะ
ก็ใบแบบสมบูรณ์ดีฟ้าไม่ได้กินผลไม้โพชงอะพูดเรื่องจริงเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่าพูดว่าอยู่อะไรพอกินแล้วร่างกายสมบูรณ์
วันนี้พาวและป้าเฉลียวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง